ดิฉันอยากเตือนให้คนเดือนตุลาในพรรคเพื่อไทยนั้นมีอำนาจในรัฐบาลในขณะนี้ เอ่ยชื่อก็ได้นะคะ คุณภูมิธรรม เวชยชัย หมอมิ้ง นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช หมอเลี๊ยบ นายแพทย์สุรพงษ์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พวกท่านคือแกนนำที่สำคัญในขบวนการนักศึกษา เมื่อเกิด หก ตุลาขึ้น พวกท่านหนีเข้าป่า จับอาวุธขึ้นสู้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เพราะพวกท่านถูกกล่าวหาจากฝ่ายขวาจัดว่าเป็นพวกสุดโต่ง ล้มเจ้า ไม่จงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ เป็นคอมมิวนิสต์ พวกท่านยอมรับข้อกล่าวหานี้ไหมคะ วันนี้ท่านยอมรับไหมว่าพวกท่านครั้งหนึ่งเคยเป็นพวกล้มเจ้า นะคะ ถ้าไม่มีการประนีประนอมในต้นศตวรรษสองพันห้าร้อยยี่สิบ พวกคุณก็จะไม่มีอนาคตทางการเมืองอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ทำไมคุณไม่ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา เป็นแบบอย่างที่คุณจะคืนอิสรภาพเสรีภาพให้กับคนรุ่นหลังบ้าง เยาวชนที่ติดคุกอยู่ในขณะนี้มีคดีความอยู่ขณะนี้เขาก็เป็นแบบเดียวกับพวกคุณ